สวัสดีครับ เอนะครับโอ้โห ห่างหายจากการทำคลิปไปเนี่ย นานมากจริงๆวันนี้นะครับได้กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งซึ่งดีใจมากนะครับดีใจหมายถึงว่าดีใจที่มีคอนเทนต์ที่จะทำโกรธตัวเองในระดับหนึ่งนะว่าทำไมไม่ทำมาตั้งนานแล้วเอก็รอมากเลยว่าเมื่อไหร่เอจะได้กลับไปที่หิมะนะครับแล้วก็อยากที่จะไปทำคลิปเนี่ย สอนสกีสโนว์บอร์ดบนหิมะมากๆนะครับเป็นเป้าหมายที่ตั้งไว้ตั้งแต่ตอนที่ทำเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็มีคนดูคลิปเซิร์ฟสเก็ตของเอเยอะๆแล้วนะครับอยากทำมากแล้วก็รอวันรอเวลามาตลอดนะครับมันก็ยังไม่ถึงสักทีแต่กลับกลายเป็นว่า พอวันนี้นะครับซีซั่นกำลังจะเปิดจริงๆแล้วญี่ปุ่นกำลังจะกลับมาเล่นได้จริงๆแล้วนักเรียนนะครับหลายๆคนที่อยากจะเตรียมพร้อมก่อนที่จะเดินทางไปเล่นถามกันเยอะนะครับว่าเฮ้ยแล้วเราจะมีโอกาสไหนทางไหนที่จะเตรียมพร้อมกันได้คือเอเนี่ยก็จะมีความรู้สึกนะครับที่อยากจะพัฒนาการสอนของตัวเองตลอดเวลานั่นแหละนะครับรู้สึกว่าสอนไปเนี่ยมันยังดีไม่พอมันยังต้องดีกว่านี้ได้อีกจนสุดท้ายวันนี้นะครับเอก็เลย สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเลยนะครับก็คือเพื่อที่จะฝึกนะครับเตรียมความพร้อมเบื้องต้นจากประเทศไทยนะครับพอคิดแล้วก็น่าโมโหว่าเอ๊ะถ้ารู้อย่างเงี้ยทำตั้งนานตั้งแต่มันยังเป็นโควิดอยู่ก็ได้เนอะไม่ทำไมตั้งนานไม่ทำเนี่ยรู้สึกเสียใจมากนะแต่วันนี้ไม่เป็นไรจะช้าดีกว่าไม่ได้ทำนะครับวันนี้ทำแล้วนะครับก็เลยมาทำคลิปนะครับสอนเลยว่า เราเล่นสโนว์บอร์ดครั้งแรกจะเจอกับอะไรแล้วการเล่นสโนว์บอร์ดอ่ะมันเล่นยังไงอันนี้คือเน้นนะครับที่ first time ถ้าใครพอรู้บ้างอยู่แล้วอาจจะคิดว่ามันละเอียดเกินไปขออภัยแต่ว่าเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปเอกก็จะค่อยๆทำขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไล่เลเวลขึ้นไปนะครับจะเริ่มทำจากคลิปสอนก่อนแล้วเดี๋ยว EP ถัดไปจะย้อนกลับมาทำคลิปเรื่องอุปกรณ์การแต่งตัวการเตรียมอุปกรณ์ไปเล่นเตรียมกล้ามเนื้อเดี๋ยวจะกลับมาทำทีหลังนะครับ EP ถัดๆไปรอติดตามกันด้วยนะครับเริ่มเลยถ้าเกิดว่าคนที่ไปเล่นสโนว์บอร์ดที่ลานที่หิมะเลยจริงๆเนี่ยนะครับวันแรกเลยเนี่ยทุกคนจะประสบปัญหาเหมือนกันหมดนะครับก็คือว่าแค่ยืนเนี่ยก็ลำบากมากแล้ว เพราะอะไรนะครับ binding เนี่ยนะครับมันจะมีหน้าที่ยึดเท้าเรานะครับไว้กับบอร์ดในระหว่างเวลาที่เป็นการเล่นทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะเจอนะเราจะต้องเจอกับความรู้สึกว่าเราถูกพันขาไว้ด้วยกันสองข้างบนอุปกรณ์1ชิ้นเนี่ยมันต้องปรับตัวอยู่แล้วธรรมชาตินะครับเสียเวลามากที่สุดอึดอัดมากที่สุดพอโดนยึดปุ๊บแค่จะลุกนะครับลุกนั่งแบบที่เท้ามันก้าวออกไม่ได้นึกภาพตามนะครับสมมุติว่าเราจะลุกอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเท้าเราจะถูกยึดอยู่กับตัวบอร์ดแบบนี้ นะครับอ่ะแค่ยืนอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ไม่เคยเลยเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนมันจะล้มไปทางไหนแล้วมันก้าวเท้าไปช่วยเราไม่ได้แค่นี้ก็เป็นปัญหาที่1แล้วเราก็จะต้องเริ่มจากการยืนบนพื้นเรียบอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมเราจะล้มสมมุติเราจะล้มลงไปเนี่ยเราก้าวขาออกไป แก้ปัญหาตัวเองไม่ได้มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอึดอัดแล้วก็ลำบากตรงนี้เป็นอันดับที่1แล้ว2การนั่งลุกของมันเองนะครับบางคนเนี่ย โอเคถ้าเกิดบางคนที่ออกกำลังกายดีร่างกายดีอาจจะได้เปรียบในข้อนี้นะครับก็คือการที่เราจะลุกขึ้นมาพอเท้าเราติดกันเนี่ยเห็นไหมเห็นท่าที่เออยู่อย่างนี้ไหมครับนี่คือท่าปกติที่เราจะต้องเจอเวลาเราไปเล่นบนหิมะนะครับเวลาที่เรานั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราจะลุกขึ้นน่ะนี่ก็เรื่องใหญ่แล้วเอาแค่ง่ายๆก่อนว่ากับพื้นนี่เองก็ไม่ใช่ง่ายอยู่แล้วล่ะนะครับที่เราจะลุกขึ้นมายืน ดูตัวอย่างเนาะเนี่ยการที่ลุกขึ้นมาโดยที่เท้าไม่ขยับเลยนี่ก็ยากประมาณที่1แล้วเลเวล1แล้วแต่เลเวลที่2ถัดไปจะเจอกับว่าพอเวลาเราอยู่บนหิมะจริงๆนะครับพอเรากำลังพยายามจะดันตัวแบบที่เอทำเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับบอร์ดจะไหลเพราะว่ามันลื่นมากนะครับมันก็จะเริ่มไหลพืดไปอย่างนี้ นะครับแล้วพอเราเริ่มทำอีกทีนึงนะครับมันก็จะพืดไหลไปอีกแล้ว นะครับก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยลุกขึ้นอ่ะยากอันนี้ทุกคนดูตรงนี้อาจจะไม่เข้าใจอาจจะนึกภาพไม่ออกเนาะเอเอาประสบการณ์นะครับทั้งหมดในคลิปนี้ จะเน้นว่าเป็นประสบการณ์จากที่เอสอนมาแล้วเห็นมาบางทีจะไม่ใช่สิ่งที่ตามตำราเสมอไปนะครับเพราะว่าเราพยายามอธิบายในแบบภาษาของคนไทยเรานะครับก็คือบางคนเนี่ยถึงขนาดที่ว่าจะต้องเอามือมาดึงอย่างนี้นะครับที่เราจะเห็นนะเอก็ไม่ได้สอนหรอกนะครับแต่ว่า บางคนก็ไม่ได้ห้ามถ้าสมมุติเขาคิดว่าทำแล้วเพื่อเขาลุกได้ก็ดีแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรเพราะว่าด้านนี้บริเวณตรงนี้มันจะคมถึงเราจะใส่ถุงมือนะแต่ว่าถุงมือเราก็จะขาดหรือพอบางทีพอเราลุกขึ้นไปเนี่ยเราก็จะไปเหยียบมือตัวเองนึกออกใช่ไหมก็คือจริงๆแล้วการจับบอร์ดอย่างเงี้ยก็จะเป็นหนึ่งแบบที่จริงๆมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับถ้าลุกไม่ได้แบบนี้แก้ยังไงนะครับนี่เป็นสิ่งหนึ่งและที่เราจะสามารถเตรียมพร้อมจากประเทศไทยไปได้ ถ้าเราไปอยู่ที่หิมะจริงๆนะครับเวลาตรงนั้น ชั่วโมงตรงนั้นที่เราเสียตังค์นะครับเสียค่าที่พักเสียค่าเล่นเพื่อที่จะไปฝึกแค่นี้นะครับเอกก็เลยมาคิดได้ตอนนี้แหละว่าสิ่งนี้นะครับฝึกที่ไทยไปได้นี่คือข้อที่1นะฝึกเองที่บ้านก็ได้นะที่จริงถ้าสมมุติว่าใครจะจินตนาการว่าเอาเท้ามัดไว้กับอะไรบางอย่างแล้วก็พยายามลุกนั่งลุกนั่งให้ลุกได้นั่นก็เป็นข้อดีที่1อยู่แล้วแต่ให้เข้าใจนะว่าพอเจอหิมะจริงๆมันจะยากขึ้นเพราะอย่างที่เออธิบายไปเมื่อสักครู่ว่ามันจะบวกกับมันจะค่อยๆไหลลงไปด้วยก็ส่วนมากคนก็จะบอกว่าติดพุงติดอะไรอย่างเงี้ยบอกตรงนี้เลยเป็นความรู้เลยนะครับว่าที่จริงก็ไม่เกี่ยวซะทีเดียวนะครับเอเคยสอนเนี่ยมีมาหมดนะครับลูกศิษย์บางคนเนี่ยก็อ้วนแต่ก็ลุกได้คือที่จริงแล้วมันเหมือนกับเป็นจุดที่ถ้าเราหาจุดเจอหาจังหวะเจอจริงๆมันลุกได้แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าบางกรณีที่อ้วนจนลุกไม่ได้ก็มีความจริงเป็นความจริงอยู่นะครับถ้าลุกไม่ได้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นว่า เราจะต้องเริ่มฝึกจากการหันหลังและลุกจากด้านหลังสมมุติเรานั่งอยู่แบบนี้นะครับแล้วเราอยากจะเปลี่ยนให้มาเป็นลุกด้านหลังเนาะวิธีการกลิ้งนะครับเราก็จะนอนลงไปนะครับ แล้วพยายามจะกลิ้งข้ามไหล่ของตัวเองด้านนี้นะครับยกปลายเท้าขึ้นนะครับอย่างนี้ กลิ้งมา นะครับอันนี้คือเวลาที่อยู่ในสถานการณ์จริงบนหิมะเห็นไหมตอนนี้บอร์ดก็จะกลับไปอยู่ที่ปลายเท้าเราอย่างนี้แล้วนะครับโดยส่วนมากนะครับตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่คนจะลุกได้นะครับก็คือเอามือดันพื้นนะครับตั้งขาขึ้นแล้วก็ ค่อยๆเดินมือเข้ามานะครับแล้วก็ยืนขึ้น นะครับ ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่ คนทั่วไปที่ลุกจากด้านหน้าไม่ได้จะลุกจากด้านหลังได้ก่อนทีนี้มาต่อข้อต่อมานะครับโอเคนะครับพอดีเมื่อกี้ อัดเทคหนึ่งไปแล้ว มีธุระนะครับก็เลยมาอัดต่ออีกทีแสงก็เลยเปลี่ยนไปบ้างนะครับต่อมาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการล้มนะครับพอสมมุติว่าเรายืนได้แล้วนะครับแล้วเริ่มพอในขณะที่เราเริ่มเล่นเวลาที่เราล้มเนี่ยแล้วเท้าเราเนี่ยก้าวออกไม่ได้เราก็จะเอามือลงไปเป็นปัญหาหลักของคนที่เล่นสโนว์บอร์ดนะครับก็คือเปอร์เซ็นต์ของการบาดเจ็บเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ข้อมือเป็นอันดับแรกพอเวลาที่เราสะดุดปุ๊บมือเราก็จะค้ำลงไปนี่มันเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติของร่างกายเรานะครับก็จะค้ำลงไปอย่างนี้นะครับปุ๊บนะครับด้วยที่น้ำหนักมือของเราทั้งหมดนะครับลงไปก็จะทำให้ข้อมือเนี่ยนะฮะมีปัญหาหักก่อนนะครับแตกหักเคล็ดบาดเจ็บนะครับเวลาล้มล้มยังไงพยายามใช้ตรงท่อนแขนเนี่ยนะครับใช้ทั้งพยายามกระจายแรงออกไปทั้งตัวนะครับเราลงไปเนี่ยนะครับคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับแปะลงไปอย่างนี้เลยปึ๊บ เนาะหรือว่ายืดถลายลงไปอย่างนี้เลยนะครับ มุมมันจะอยู่มุมกล้องหน่อยขออภัยนะครับพื้นที่ก็คือการที่กระจายแรงออกไปอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้การบาดเจ็บน้อยลงนะครับว่าฝึกล้มฝึกล้มฝึกล้มดูให้ค่อนข้างชินแต่เวลาที่มันเล่นจริงๆนะครับมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาเผลอเพราะมันเป็นสัญชาตญาณธรรมชาติของเราทุกคนนะครับว่าพอล้มเนี่ยมันไงมือมันก็จะไปโปรเทคตัวเราก่อนแหละการฝึกล้มเนี่ย ก็ไม่สามารถปิดความเสี่ยงได้ทั้งหมด2ก็เลยต้องเป็นการใส่ wrist guard นะครับแนะนำนะครับว่าให้ใส่ก็ตรงกับการบอกว่าการเตรียมตัวการไปเล่นสโนว์บอร์ดก็คือ wrist guard อันนี้นะครับหาซื้อไปเลยจากไทยหาซื้อเป็นของส่วนตัวไว้นะครับอีกนิดนึงเมื่อกี้ล้มไปข้างหน้านะครับล้มไปข้างหลังก็จะเช่นกันนะครับเวลาเราล้มจริงๆเนี่ยมือเราก็จะค้ำลงไปเช่นเดียวกันนะครับวิธีการเนี่ยก็คือเราจะต้องยุบตัวลงแล้วพยายามเอาก้นให้ถึงพื้นให้ได้เร็วแล้วก็ลงไปเต็มๆอย่างนี้ จะ safe นะครับก็จะมาถึงข้ออีกข้อหนึ่งว่าก็จะเจ็บก้นนะครับก็จะเจ็บก้นเป็นเรื่องปกตินะครับก็จะมีบางคนเนี่ยแย่ขนาดที่เรียกว่าโหก้นนี่ระบมเลยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่แนะนำต่ออีกทีหนึ่งว่ามันก็จะมี bump pad นะครับเป็น support สะโพกก้นของเราเนี่ยนะครับในหลายๆแบบถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเกี่ยวกับสโนว์บอร์ดอยู่แล้วเนี่ย อาจจะเห็นผ่านตาว่าเขาจะมีที่มันเป็นเต่าตัวใหญ่ๆเอามาเกาะที่ตูดเป็นตุ๊กตานะครับอันนั้นก็เป็นอีกอันนึงเดี๋ยวคลิป part หน้าผมจะมาแนะนำพวกนี้หมดเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างมาให้ดูด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้เจอนะครับ1ก็คือการลุกยาก2ก็คือการล้มลงไปแบบที่เท้าติดอยู่อย่างนี้นะครับพอกล่าวถึง2ข้อนี้แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มที่จะมาเข้าใจของการเล่นสโนว์บอร์ดจริงๆกันนะครับพอทีนี้เรามาดูเรื่องของการเบรกกันก่อนดีกว่านะครับเรื่องของการวิ่งการเลี้ยวเดี๋ยวเอาไว้ถัดไปก็คือการเล่นสโนว์บอร์ดเนี่ยนะครับ มันเป็นใบมีดตัวบอร์ดก็จะมี edge ความคมของเขา2ด้านนี้นะครับหลักการของเขาที่เขาใช้บนหิมะนะครับในการหยุดตัวเองในการทำให้ตัวเองไปหรือหยุดนะครับก็จะเป็นลักษณะของการจิกตัวบอร์ดลงอย่างนี้นะครับก็คือสมมุติว่าเราวางลงไปอย่างเงี้ยมันจะระนาบเสมอกับพื้นนะครับมันก็จะไหล นะครับไหลอย่างนี้ นะอันนี้คือไหลเนี่ยผมปล่อยปุ๊บไหลเลยเห็นไหมผมปล่อยปุ๊บไหลเลยนะครับแต่พอเรา ตั้งบอร์ดขึ้นอย่างนี้นะครับมันจะไม่ไหลนะครับผมจะแสดงยังไงดีนะเพราะมันจะเหมือนผมจับแต่ที่จริงแล้วจะเข้าใจได้แหละว่ามันไม่ไหลนะฮะเห็นไหมเนี่ยพอมันอยู่เงี้ยความคมของมันน่ะมันจะกดลงไปในหิมะนะครับความคมของเขาอ่ะมันจะกดลงไปในหิมะตรงนี้ทำให้หยุดการเคลื่อนไหว หรือเบรกนั่นเองนะครับเมื่อไหร่ที่เราปล่อยบอร์ดลงแนวระนาบมันก็จะไหลอีกครั้งหนึ่งแล้วพอเรายกขึ้นก็จะหยุดนะครับอันนี้คือหลักการในการที่เราจะเล่นกับมันนะนี่คือท่าที่1นะครับเรียกว่า side slip นะครับก็คือเป็นการไหลลงเนินโดยการที่ค่อยๆเบรกลงนะครับเราก็จะทำแบบนี้นะครับ ยืนยกปลายเท้าขึ้นหยุด ยกปลายเท้าขึ้นหยุดซึ่งเดี๋ยวเล่าไว้ก่อนเลยนะครับว่า พอมันเป็นเรื่องของการไหลที่ผมบอกปุ๊บเนี่ยเรื่องของน้ำหนักนะครับ ลงน้ำหนักกับการลงเนินของสิ่งไหนหนักกว่าลงเนินก่อนนั่นแหละนะครับก็คือว่าถ้าเราให้น้ำหนักไปที่เท้าเช่นเราให้น้ำหนักเท้านี้เท้านี้ทำเบาๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือบอร์ดเนี่ยจะเอียงไปลักษณะนี้ นะครับมันจะเป็นธรรมชาติของเขาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีเดียวนะผมอธิบายก่อนนะครับสมมติถ้าผมให้น้ำหนักไปด้านนี้กดลงด้านนี้นะแล้วผมทำด้านนี้เบาๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นบอร์ดมันจะเอียงลงไปด้านนี้มันจะไม่ตรงลงไปอย่างนี้นะถ้าเกิดผมให้เท่ากัน2เท้าใช่มันจะตรงลงไปอย่างนี้นะครับแต่ถ้าผม เอียงตัวมาปล่อยข้างนี้ลงไปข้างนี้จะไปก่อน เอียงตัวมาให้ข้างนี้หนัก อย่างนี้นะข้างนี้จะไปก่อน จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ส่วนถัดลงมาเนี่ยก็คือการที่เราขยับเท้าเราก็จะสัมพันธ์กันนะครับกับน้ำหนักก็คือเรา จะมีการขยับเท้าให้มันเหมือนกับเราบังคับบอร์ดเล็กๆเบาๆว่าเท้าไหนกดเท้าไหนดึงนะครับน้ำหนักเช่นเรายกไว้สองข้างเราอยากไปข้างนี้เราเหมือนปล่อยปลายเท้าข้างนี้ลงข้างนี้ดึงไว้ เพื่อให้เป็นการบังคับในให้บอร์ดเนี่ย ไหลไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับอันนี้คือท่านี้ที่บอกเนี่ยคือ side slip นะครับก็คือเป็นการเบรกลงไปนั่นเองนะครับจะเป็นอย่างนี้อึ๊บแล้วก็หยุด อึ๊บแล้วก็หยุดนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจากที่พูดไป เมื่อช่วงต้นนะครับว่าการยืนอยู่ในแบบที่เท้าเราถูกพันธนาการอยู่นั้นนะครับมันก็ยากมากอยู่แล้วสำหรับมือใหม่สำหรับคนที่เล่นครั้งแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งไปอยู่บนทางชันนะครับแล้วจะต้องมาบังคับให้บอร์ดมันเป็นอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับกระดกกระดกกระดกลงมาเนี่ยนะครับส่วนมาก จะไม่สามารถทำได้เลยในครั้งที่1นะครับมันจะลำบากมากมันจะเป็นลักษณะของการล้มลุกล้มลุกล้มลุกขึ้นไปลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละที่สิ่งที่ผมคาดหวังว่านักเรียนเนี่ยมาฝึกตรงนี้นะครับให้ชำนาญสามารถยืนอยู่บนขอบของบอร์ดได้แล้วเนี่ยพอเวลาที่ไปถึงหิมะจริงๆเนี่ยมันจะไปต่อถัดไปได้ ง่ายขึ้นเร็วขึ้นประหยัดระยะเวลาขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดเงินที่เราจะต้องไปเสียเวลาในการเล่นวันที่1ที่2แบบที่ไม่ได้อะไรที่ลานสกีมากขึ้นเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยนะครับว่าอันนี้เดี๋ยวนะเมื่อสักครู่ที่ผมทำนี่คือท่านะครับมันคือ side slip ลงมา ทีนี้ที่จริงแล้วเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ด้านก็คือด้าน heel และด้าน toe นะครับด้าน heel และด้าน toe เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายแล้วพร้อมกับดูภาพไปอีกเดี๋ยวผมจะทำด้าน heel ลงมาให้ดูก่อนเพราะว่า โดยปกติด้าน heel เนี่ยจะง่ายมากกว่าด้าน toe นะครับอ่ะดูกันนะครับ ว่า สิ่งนี้นะครับสามารถทำให้เราฝึกได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะแสดงให้เห็นสำหรับ first time สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นจริงๆนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะเริ่มจากการนั่ง นะครับอ่ะ ทางที่มันเริ่มลาดชันลงไปเลยสำหรับ first time ทุกคนจะต้องฝึกคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับเห็นไหมอ่ะตอนนี้เรามายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับหยุดอยู่ในลักษณะแบบนี้ตอนนี้สิ่งที่นักเรียนจะฝึกก่อนเป็นอันดับแรกก็คือการยืนขึ้นไปบนนี้แหละ นะครับเดี๋ยวดูนะ ผมพยายามจะทำคลิปให้ละเอียดและชัดเจนที่สุดเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตตลอดไปนะครับก็ให้ใครที่มาเปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพยายามเอาให้เคลียร์เลยนะครับก็คือพอ เรายืนขึ้นนะครับพอเรานั่งนี่เทียบกับบนหิมะจริงนะครับบน slope จริงๆนะครับพอเราเริ่มยืนเนี่ยมันไม่เหมือนพื้นข้างล่างแล้วเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปทั้งหมดนะครับตอนนี้มันเป็นทางชันนะครับพอเวลาที่เราจะยืนผมเล่าจากสิ่งที่ผมเห็นแล้วกันว่ามันมีแบบนี้นะครับว่าพอบางคนเนี่ยพอจะเริ่มลุกเนี่ยสโนว์บอร์ดก็จะไปข้างหน้าแบบนี้ดูดีๆนะครับมันจะไหลลงไปฮึบ ลุกไม่ได้นะครับยิ่งดันตัวไปเท่าไหร่มันก็จะยิ่งไหลลงไปเรื่อยๆอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าอย่างพื้นของผมตัวนี้มันยังมีความง่ายมากกว่าหิมะ อยู่นะครับเพราะว่าบนหิมะจริงๆมันจะลื่นมากกว่านี้แล้วมันจะเหมือนทรายที่พอเราขยับเนี่ยมันก็จะถล่มลงไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเราพยายามทำปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลลงไปไหลลงไปนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะยืนเพื่อให้ขึ้นมาได้เนี่ยเป็นเรื่องยากแล้วนะครับพอเราพยายามจะดันตัวเนี่ยปึ๊บมันก็จะไหลไป วนอยู่แบบนี้นะครับสิ่งแรกที่ผู้เรียนจะต้องฝึกจากที่นี่เลยนะครับก็คือผู้เรียนเนี่ยจะต้องฝึกยืนขึ้นไปทรงตัวอยู่บนบอร์ดให้ได้นะครับแบบนี้นะครับในการที่จะค่อยๆยืนขึ้นไป ฮึบแล้วมันก็จะล้มลงมานะครับหมายถึงว่าอันนี้คือสิ่งที่เป็นปกติเลยนะเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับในระหว่างที่เรียนนะครับคุณครูก็จะประคองนะครับถึงได้บอกว่าที่จริงแล้วถ้าเกิดเราไปเรียนที่ slope เนี่ยจะกินเวลามากพอเรายืนปุ๊บเราจะรู้สึกเลยว่าเราไม่ balance นะครับการล้มเนี่ยจะแบ่งเป็นว่าอย่างเมื่อกี้ที่ผมโชว์ให้ดูว่าผมล้มกลับมาด้านหลังยังดีนะครับแต่ถ้าเกิดไปเจอของจริงบางทีเนี่ยนะครับล้มกลับลงไปด้านหน้าคือบอร์ดเนี่ยจะด้านนี้นะครับจะลงไปสัมผัสกับที่พื้นแล้วก็จะเรียกว่าบอร์ดจิกน่าจะฟาดลงไปด้านนู้นนะครับจะจุกมากกว่าการลงไปนั่งข้างหลังนี่อีกนะครับก็คือเราจะต้องใช้ชั่วโมงในการฝึกตรงนี้นะครับกว่าที่เราจะยืนนะครับแล้วปล่อยไหลลงไปได้อย่างนี้นะครับนั่ง นะครับเรายืนนะครับไหลลงไป นะครับคือถ้าฝึกจนชำนาญเนี่ยก็จะยืนได้เหมือนผมนี่แหละก็จะยืนจนชำนาญได้แต่ว่ากว่าจะถึงจังหวะมันจะเป็นคล้ายๆอย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้ว่ายืนปุ๊บมันจะลงเลยยืนปุ๊บมันจะลงเลยซึ่งไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็จะช่วยกันผมให้ได้ฝึกนะครับว่าเราจะขึ้นมายืนบนส้นเท้าแล้วยืนอยู่แล้วก็ทรงตัวไหลมาได้ยังไงนะครับอ่ะต่อมานะครับ ที่จริงแล้วอันนี้คือด้านหน้าเนาะเราหันหน้าลงอย่างนี้ส้นเท้าเนี่ยมันจะอยู่ที่พื้นอย่างนี้ปลายเท้ายกเราเลยเรียกด้านนี้ว่า heel side นะครับ side slip heel side นะครับเป็นท่าเบื้องต้นเลยอันนี้เล่าไว้ก่อนขอแยกย่อยแยกซอยย่อยเล่าไว้ก่อนว่าถ้าเวลาไปเรียนที่หิมะ วันที่1จริงๆอ่ะก็จะไม่ใช่ท่านี้นะครับจะเป็นท่า one foot ที่จะแบบว่าให้ control board นะครับในการที่จะมันจะเป็นอย่างนี้เนาะในการที่จะเพราะอันเนี้ยมันฝึกที่นี่ไม่ค่อยได้เพราะว่า slope มันไม่ได้ลื่นแบบหิมะจริงนะครับมันจะเป็นลักษณะของการที่ใช้ one foot อย่างนี้นะครับแล้วก็พยายามที่จะ control ตัวเองไปให้ได้นะครับฮึบอย่างนี้นะครับอันนี้ผมอาจจะให้ทำไม่เยอะเท่าไหร่อาจจะให้ได้ลองเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่าขึ้นทำจากที่สูงมาอันตรายเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าหิมะเนี่ย มันลื่นมากก็คือที่ที่ลาดๆเนี่ยมันจะฝึกสิ่งนี้ได้นะครับผมก็ยังไงเราจะต้องไปฝึกสิ่งนี้กันว่าโอเคยืนอย่างนี้ก่อนแต่ว่าที่ผมบอกว่าไอการยืนอยู่บนบอร์ดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราพอที่จะเตรียมไปก่อนได้นะในตอนที่เป็น beginner เนี่ย ผู้เรียนเนี่ยจะยังไม่สามารถบังคับให้เท้าเนี่ยมันข้างไหนหนักกว่ากันหรือว่าเท่ากันได้ง่ายๆสิ่งที่ผมบอกนะครับก็คือสมมุตินะครับว่าถ้าผมให้น้ำหนักปล่อยเท้าข้างนี้ไปปุ๊บมันจะเอียงออกไปอย่างนี้เห็นไหม สมมุติผมเปลี่ยนปล่อยข้างนี้ออกไปฮึบมันก็จะเอียงออกไปด้านนี้เห็นไหม ถ้าเท้าข้างไหนเราหนักกว่าเนี่ย มันก็จะข้างนั้นเนี่ยมันจะนำเราออกไปเราสามารถฝึกสิ่งนี้นะครับที่นี่ที่ slope ที่นี่ที่ไทยได้เลยนะครับไปถึงที่หิมะจริงๆเนี่ยวันแรกๆเนี่ยเราจะดูแลตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องไปนั่งลุกนั่งลุกนั่งลุกจนหมดไป1วัน2วันแรกสิ่งที่ผมพยายามคิดค้นตอนนี้ผมอยากจะพัฒนาให้เราสามารถที่จะสอนนักเรียนให้เป็นสโนว์บอร์ดได้เร็วขึ้นกว่ามาตรฐานเดิมนะครับเดิมเนี่ยสมมุติคนจองเรามาเนี่ยก็จะต้องบอกเลยว่า โอ้ถ้าสโนว์บอร์ดเนี่ยไม่เคยเล่นเลยเนี่ย 4-5 วันต้องมีในทริปแรกถึงจะพอเล่นได้นะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับทักษะนะบางคนก็เก่งมาเลยนะครับอ่ะโอเคเมื่อกี้คือ heel side นะครับ falling lip ลงมานะครับแล้วก็ผมได้ลองบังคับให้แล้วนะครับจากท่าที่ซ้ายขวาเนี่ยถ้าเกิดว่านักเรียนทำสิ่งนี้ได้ดีจากที่ไทยไปแล้วพอไปถึงที่นู่นเนี่ยผมก็จะเริ่มให้ control จริงๆนะครับในการที่จะแบบให้มันเหไปทางซ้ายเหไปทางขวาให้เราเนี่ยเริ่ม control ได้แบบแม่นยำมากขึ้นแค่นี้เราก็จะเหมือนกับเริ่มเล่นได้แล้วหมายความว่ามันอาจจะยังไม่ได้หันหน้าบอร์ดตรงแล้วก็พุ่งปูดลงไปแต่ว่าเราสามารถทรงตัวลงมาได้มีคนขวางเราเราเอียงให้มันเบี้ยวหลบออกไปได้มีเราอยากไปทางซ้ายเราอยากไปทางขวาเราสามารถกำหนดได้แค่นี้ในฐานะของคุณครูก็รู้สึก safe แล้วรู้สึกปลอดภัยรู้สึกว่านักเรียนพร้อมที่จะไปฝึกในการที่สนุกขึ้นแล้วเริ่มที่แบบเดี๋ยวต่อไปเราเริ่ม control ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวใน 1-2 วันเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นเรื่องของการเริ่มเลี้ยวแล้วได้ไหลบอร์ดไปจริงๆแล้วเริ่มที่จะเริ่มเปลี่ยนทางจริงๆแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวต่อไปนะครับจะทำให้ดูว่า เมื่อกี้นี่คือ side slip ลงมาด้าน heel side นะครับต่อไปจะเป็นด้าน toe side ซึ่งด้าน toe side เนี่ยก็ยากอีกเช่นกันยากแบบแยกกันเลยบางทีบางคนเนี่ยวันแรกได้แค่ heel side แล้วต้องมาต่อ toe side วันที่2นะครับเพราะว่าพอ toe side นี่คืออะไร toe side หมายความว่าปลายเท้าเรานะครับจะจิกอยู่กับหิมะถ้ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับปลายเท้าจะจิกอยู่กับ slope แบบนี้แล้วเราก็จะต้องค่อยๆปล่อยไหลลงมาเห็นไหมครับว่ามันถอยหลังลงมาเราจะมองไม่เห็นด้านนี้ความกังวลความเกร็งของร่างกายก็จะเกิดขึ้นอีกแบบหนึ่งเลย ก็จะทำให้กังวลมากขึ้นยากขึ้นกว่าตอนที่หันหน้าลงมาอีกระดับหนึ่งเลยเดี๋ยวทำให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดใหม่นะครับเห็นภาพตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าผมหันหลังลงเห็นไหมซึ่งสำหรับ first time สำหรับ beginner เนี่ยนะบอกเลยว่ารู้สึกกลัวมากนะครับจะกลัวมากเพราะว่าเฮ้ยถอยหลังเหรอมันคือการถอยหลังเหรอสมมุติเวลาที่เราล้มถ้าเราล้มเนี่ย แบบปกติที่เรา control ได้เราจะล้มเอาหน้าลงไปด้าน slope แต่ถ้าสมมุติว่าเราเสียหลักจริงๆมันมักจะหงายนะครับ toe side นะครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมเราจะต้องฝึกในการทรงตัวนะครับให้อยู่บนปลายเท้าปึ๊บพอเราเสียหลักเนี่ยเรากดลงอย่างนี้ได้อันนี้คือ safe นะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่นะครับซึ่งผมก็จะประคองนะคุณครูจะประคองอยู่แล้วเนี่ยมันจะมีการเบี้ยวนะครับลงด้านนี้ เสียหลัก safe ลงไปนะครับก็คือจริงๆจริงๆจริงต้องบอกว่าอย่าเอาข้อมือลงเนาะแต่ว่าอันนี้ผมทำให้ดูเบาๆนะครับก็คือพยายามคุกเข่าลงไปให้คุกเข่าลงไปอย่างนี้ยืนขึ้นนะครับไม่ไหวปุ๊บคุกเข่าลงนะครับ safe ไว้เบาๆแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเวลาที่มันจะอันตรายคือถ้าเราล้มไปด้านหลังเนี่ยนะครับหัวมันจะลงไปด้านนู้นนะครับซึ่ง มันเกิดขึ้นนะครับปกติก็จะเกิดขึ้นนั่นแหละนะครับแล้วก็อันตรายมากเจ็บมากนะครับแต่ว่าหน้าที่ของคุณครูนะครับก็จะ protect ในส่วนนี้แล้วก็ฝึกนะครับคอยประคองคอยดึงเราไว้นะครับให้ชินให้เรารู้สึกชินจนสามารถที่จะ control ตัวเองยืนลงมาได้นะครับยืนลงมาอย่างนี้ได้นะครับยืนเห็นไหมสังเกตดูนะเท้าเราถูกมัดอยู่นะครับแล้วยังจะต้องทรงตัวให้องศาของบอร์ดพอดีพอดีลงมาแบบนี้ตลอดเวลามองข้างหลังก็ไม่เห็นนะครับที่ผมสื่อสารในคลิปนี้นะครับว่ามันเป็นการบอกว่า เวลาเราไปเจอสโนว์บอร์ด day one จริงๆเราจะเจอกับอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ผมก็มีความคาดหวังนะครับว่าผมทำสิ่งนี้นะครับเพื่อลดระยะเวลาตรงนี้ให้ผู้เรียนได้ถ้าคุณได้2สิ่งนี้ด้านหันหน้าด้านหันหลังสามารถยืนทรงตัวตรงนี้ลงมาได้ control ลงมาได้นะครับ ไปถึงหิมะจริงๆอ่ะคุณก็จะพร้อมที่จะพัฒนาต่อได้ง่ายขึ้นสนุกขึ้นลดระยะเวลาลงเยอะนะครับแล้วก็ปลอดภัยขึ้นด้วยอย่างแน่นอนนะครับในระหว่างที่ฝึกที่นี่เองผมก็จะต้องคอยประคองอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นท่าที่2ของมันก็คือจริงๆมันจะเป็นท่าที่เรียกว่า falling leaf นะครับ falling leaf เนี่ย มันคือแปลว่าใบไม้ร่วงนะครับแต่ว่าบนนี้มันทำไม่ได้นะมันแคบไปผมจะเริ่มปล่อยให้มันลงไม่เท่ากันลงซ้ายลงขวาลงซ้ายลงขวาก็เหมือนเมื่อกี้ด้านหน้านะครับโดยการที่เราจะให้น้ำหนักของมันให้น้ำหนักไปด้านไหนด้านนั้นมันจะตกลงมาก่อนนะครับ เนี่ยครับผมปล่อยน้ำหนักลงด้านนี้เห็นไหมเอียง เอียงเห็นไหมนะครับเอียง เห็นไหมอันนี้คือผมพยายาม control นะผมปล่อยมีซ้ายมีขวานะครับปล่อยน้ำหนักด้านไหนมันจะเอียงลงไปด้านนั้นนะครับ เราก็ต้องฝึกในการ control เนี้ยให้ดีนะครับถ้าทำได้เท่ากับที่ผมแสดงให้เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับว่า ด้านหน้าไหลลงมา control ได้นิดนึงด้านหลังไหลลงมา control ได้นิดนึงไปที่หิมะรับรองนะครับมันจะย่นระยะเวลาการเรียนในวันแรกๆของคุณไปอย่างมากเลยนะครับแล้วก็จะสนุกขึ้นมากแล้วก็จะปลอดภัยขึ้นมากแล้วก็ประหยัดในค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องไปล้มลุกล้มลุกลุกนั่งลุกนั่งแล้วก็หมดวันไปในแบบที่ไม่ได้อะไรแล้วน่วมด้วยนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าโอ้โหทรมานนะครับแต่ยังไงนะครับในคลิปนี้เองก็ไม่ใช่นะครับที่จะเน้นว่าต้องมาเรียนกับผมเท่านั้นบางทีอาจจะหาวิธีฝึกด้วยตัวเองก็ได้แค่ให้รู้นะครับว่าวันแรกที่คุณจะเจอกับการเล่นสโนว์บอร์ดเนี่ยคุณจะเจอกับอะไรบ้างนะครับผมก็มีความตั้งใจนะครับกับไลน์วิดีโอนี้นะครับว่าที่เกี่ยวกับสกีสโนว์บอร์ดเนี่ยผมก็อยากจะทำต่อไปเรื่อยๆยังไงฝากติดตามฝากรับชมฝากแชร์นะครับบางทีเนี่ยเราเล่นอยู่แล้วเราเล่นได้ด้วยในระดับหนึ่งแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มอธิบายเพื่อนยังไงก็อาจจะใช้คลิปผมในการสื่อสารในการช่วยเหลือกันนะครับฝากไว้เท่านี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ